ค่ะ เปิดเลยนะคะ นี่ก็คือ
Asparges.
Asparagus นะคะ ที่ทำเมื่อกี้นะคะ taste เลยค่ะ หัวมันนี่ จ้ะ
Very curious now, eh?
Very curious มันจะหยาบแล้วมันจะบ่หยาบคะ หยาบบ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
What you have today โชว์เลยค่ะ เปิดเลยนะคะ นี่ก็คือ
Asparges.
Asparagus นะคะ ที่ทำเมื่อกี้นะคะ taste เลยค่ะ เพื่อความแซ่บความนัว ผัดเองกินเองนะคะ วันนี้คุณครูจะให้คะแนนเต็ม 10นี่คุณครู
Nice sauce.
ในซอสเตีย คุณครูจะให้ไป 10 ไปสัก 9 คะแนน เพราะว่าตัดหน่อไม้ฝรั่งค่อยจนว่าจ่อยหมดนะคะ ค่อยจะให้คะแนนไปแค่ 5 ก็พอ โอ้ยเนาะ มันอยู่จังสันมันบ่มิดมันบ่ดิ้นกันใส่ปากบ่ได้เนาะนางงาม แซ่บบ่
Very nice.
Very nice ค่ะ Very nice ก็กินนะคะคุณขาน้ำลายไหลนะนางก่อยต้องมาถือกล่องพี่น้อง เพราะว่าใส่มือถือไทยเป็นจะได้นะผมมาเจ้ามาเด้อเมื่อกี้เขากันนางงามมึงกินตอนใหญ่ๆให้เพื่อนๆได้เบิ่งๆนี่ตอนใหญ่ๆนี่เห็นบ่ Taste the head, see the head of ไปจัดนะ use your hand เลย นี่พี่น้องหัวมันนี่ จ้ะ
Very curious now, eh?
Very curious มันจะหยาบแล้วมันจะบ่หยาบคะหยาบบ่ Tough ไหม
Not tough, a little bit bitter.
อ่า little bit bitter มันก็จังสั่นแหละเนาะ
But nice.
Nice เนาะ Same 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 we go pick ไหมไทยไอประจัดไหม same same ไหม Not same เหรอ ฝีมือเจ้าของกระแสบตัวเนาะเห็นนางงามอ่ะจะแม่นอันผู้ดี ผู้หลากมากดี มันเต้นออกจากสมปะนะ
It's because it's already too wide open, the flower. It's more bitter.
อ่ามัน bitter กระแสบแล้วหวานเป็นยมลมขึ้นเป็นยานางบอกว่ามันอันมันเปิดเป็นดอกช่อออกมาแล้ว
But this one, eh? Very good.
อันนี้แซ่บหลายนางว่ะเอามาเด้อมากินกุ้งแซ่บเตีย
Almost same like the white one.
Same สิเนาะมันก็ same same นะแต่อันนี้มัน แต่ว่ามันอวบแห้งไปหน่อยเนี่ยกินกุ้งค่ะมาเด้อผู้ใดผมมาเจ้าได้กินข้าวกับหยังเรามาเก็บของธรรมชาติมากินกันนะท่านผู้ชมแซ่บแซ่บแซ่บนัว
แซ่บ แซ่บ แซ่บ.
แซ่บเตีย
And it's not too salt.
Not too salt หวานไหม asparagus นะหวานไหมหวานจ้วยหวานจ้วยไหม
Nice.
เฮ็ดเองกินเอง ทำเองกินเอง คุณครูให้คะแนนแค่5พอ เพราะว่าตัดจนหน่อไม้ฝรั่งค่อยจ่อยหมด สิเว้าสิหาเว้าเถาะนะ นี่แหละจังซี่แหละเด้อพี่น้องกินจังซี่แหละนั่งกินไปแต่บ่แซ่บข่อยว่ามันอัน
Very nice.
สิไปตัดให้หยังก็จับใส่อันก็จับมือกินโลดเธอโอ้ย It's not okay with put your hand with the it's ถามนางว่า มันบ่โอเคที่เธอสิเอามือจับเอานั่นอันยาวๆอัน the long one น่ะ the head one น่ะ Take put by your hand cannot เหรอสิเอามือจับเอา เออ นั่นน่ะ มันจะสิเป็นตาแซ่บนั่นน่ะเห็น บ่
I'm sure this is very good.
Very good เอากิน taste สิแซ่บหรือเปล่าแซ่บบ่
อร่อย
มันบ่ขมติ หวานหวานไหม Sweet sweet ไหม A little bit sweet เนาะมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวขอสิเต้นไปกินนางงามก่อนมื้อนี้กินซ้ำนี่แหละค่ะสองเถ่าเด้อ
Very good.
Very good ติดตอนนี้เวลายังไม่ถึง6 โมงเย็นเลยนะ ดอกไม้ข่อยสวยบ่พี่น้อง ดอกอันนี้ปลูกไว้ในบ้านมันก็งามแต่จริงก็ต้องปลูกนอกบ้านนะ ปลูกแต่ว่าปีนี้อากาศร้อน This year take เลย take เลย take big one เลย in big mouth เลยเนี่ยน้องอยู่กับคนไทยก็สิกินเป็นคนไทยล่ะพี่น้องจ๋าแซ่บบ่บ่ขมติไม่ขม Not bitter นะ
Nice.
ไหนก็กินเอาเธอ กินกุ้งจักโต้ละ How many shrimp you eat นะ One shrimp เหรอ
Two.
อันวัฒนธรรมเขาอันใส่สอนนะครับคนไทยก็เอามือจับแล้วป่านนี้เนาะ
Nice.
นะโอเค เดี๋ยวจะให้นางงามกินทั้งหมด อันนี้ก็บักยังก็บอกมะเขือเทศก็ลืมใส่พี่น้องจ๋าเพราะว่าอะไรรู้ไหม ใส่ให้มันสวยเฉยๆดอกแซ่บเดียวกินหยังก็แซ่บเหมือนล่ะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปว่าจะไปเก็บไปกินอะไรเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อน Enough for now นะคะ เดี๋ยว see you next time นะคะ
Okay. Thank you.
อ่ะ last one สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ อืม
Okay.